ตำบล สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และปลัดองค์การบริหารส่วนหมายของสมาชิกสภาหรือผู้บริหารท้องถิ่น รวมทั้งการจัดตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นเทศบาลตำบลหนังสือสั่งการที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่ รวมถึงนโยบายการบริหารส่วนตำบลเป็นเทศบาลตำบล เนื้อหาของการฝึกอบรมประกอบ
ขององค์การบริหารส่วนตำบลประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งมาก็มาก ก็เลยบอกให้ทางท่านท้องถิ่นจังหวัดว่า ในส่วนนี้ เพราะว่าถ้าเรามีเจ้าที่ที่มีศักยภาพแล้วมันก็จะทำให้การสองส่วนนี้ต้องไปด้วยกัน และก็ต้องคอยช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกัน การที่เราได้มาศึกษาทำความเข้าใจเนี่ยเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดเร็วมาก เราสามารถที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้และกับข่าวสารมันก็เร็วอบรมอันนี้แล้วเนี่ยกลับไปผมก็อยากให้ท่านได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะเปลี่ยนแนวชุดใหม่เข้ามา ซึ่งอันนี้ผมอยากจะเห็นความสมัครสมานสามัคคีจะทำให้เรามีความรู้ร้อยเปอร์เซ็นต์ และอันไหนที่ยังไม่รู้นะก็สอบถาม ท้องถิ่นที่มีความแตกแยกกันเนี่ย ไม่มีความก้าวหน้า และอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน เพราะว่าถ้าเราไม่อำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชน
ขอมาอยู่ทางทางเหนือเนี่ยเพื่อ ขอกลับภูมิลำเนาของสามีนะคะแล้วก็คุ้นเคยกับกับพวกท่าน สมาชิกหรือว่านายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุกท่านนะคะแล้วก็อำเภอแล้วนะคะก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะพร้อมกับพาทีมงานแต่ว่าในโอกาสต่อๆไปนะคะจริงๆจำนวนแปดร้อยกว่าถ้าเจอกันครั้งที่สองแล้วมาทักแล้วจำไม่ได้แต่ถ้าท่านเข้ามาแนะนำตัวว่าว่าคือใครเนี่ยก็จะขอบคุณมากนะคะเพราะว่าเป็นคนที่ความจำเรื่องจำคนเนี่ยจำไม่ค่อยวันหนึ่งบอกไม่แน่ฉันอาจลืมเธอเป็นคนแรก นะคะ วันนี้คือจริงๆเราได้มาพบปะพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนกันมากกว่านะคะเนื่องจากว่า ที่กรมสั่งชะลอ จังหวัดเนี่ยเดิมจังหวัดจะเป็นคนจัดอบรมสมาชิกสภาที่จะมาอบรมใหม่ นะคะตอนนี้ทยอยมีต่อมาบ้างแล้วนะคะก็คุยกับหัวหน้ากรมส่งเสริมไว้นะคะว่า เนื่องจากกรมเนี่ยตอนนี้รู้เนี่ยไปสู่ท่านสมาชิกทั้งหลายเพราะว่ามันจะเป็นความรู้ที่ท่านได้เอาไปใช้ประโยชน์จริงๆแล้วก็เอาไป ใช้ในการในการทำงาน